ครูบาทำอะไรครับ อ๋อ กำลังเปิดกล่องที่โยมเขาบริจาคสิ่งของเหลือใช้มาให้นะ ครูบุญ มีอะไรบ้างครับ ครูบา มีเสื้อผ้ากับรองเท้านะ ครูบาจะเอาไปทำอะไรครับ อ๋อ ก็นำเสื้อผ้ากับรองเท้าเหล่านี้ ไปทำประโยชน์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปนะ ช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างไรครับ ครูบา ก็นำไปแจกหรือจำหน่ายในราคาถูก รายได้ก็จะนำมาช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่อไปนะ ครับ ครูบา ถ้าโยมมีสิ่งของเหลือใช้ เช่น เสื้อผ้าตุ๊กตาของเล่น หนังสือสมุด หรือจะเป็นยาสีฟัน ผงซักฟอก สบู่ ก็สามารถนำมาบริจาคให้ครูบาเฮงได้นะ ตามที่อยู่ข้างบนนี้ หรือโทรศัพท์มาที่ครูบาเฮง 0855470749 ได้ตลอดเวลานะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สุโข ปุญญสะอุจจโย การสั่งสมบุญย่อมนำความสุขมาให้ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ